ครั้งแรกที่ผมเริ่ม live stream เกม SealOnline ผมก็ต้องพาเพื่อนๆย้อนกลับไปเมื่อ เก้า เดือนก่อนครับ ครั้งแรกที่ผมเริ่มไลฟ์นั้นคือเซิร์ฟเวอร์ Epic ซึ่งเจ้าของผู้ให้บริการ ผู้เล่นในวงการเกม SealOnline น่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือเฮียดาวนั่นเองครับ และอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ผู้ให้บริการเจ้าเดิมครับ จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในนาม Duran Seal เอาละครับ คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าประวัติส่วนตัวให้เพื่อนๆฟังแต่อย่างใดนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมารีวิวระบบภายในเกม ข้อมูลภายในเกม ให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันครับผม และก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันต่อ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะบอกเลยคืออัตรา rate ของเซิร์ฟเวอร์ อี เอ็กซ์ พี และ drop จะอยู่ที่คูณสอง และมี แปด สายอาชีพให้เลือกเล่นด้วยกัน Max Level สูงสุดจะอยู่ที่ สองห้าหนึ่ง มี เอ ไอ ช่วยเล่นฟรี และ Auto Loot ฟรี เพียงแค่เพื่อนๆพิมพ์ forward slash bot on ตามด้วยระยะของบอทใส่ตัวเลข ศูนย์ถึงสามสิบ ก็จะสามารถเปิดระบบ เอ ไอ ได้แล้ว แล้วถ้าพูดถึงเรื่องระบบ เอ ไอ ถึงแม้ว่าจะฟรี แต่เพื่อนๆต้องทราบในส่วนนี้ก่อนครับว่าหากเพื่อนๆเล่นตามปกติ โดยใช้มือกดเพื่อเก็บเลเวล อี เอ็กซ์ พี และ drop ที่ได้รับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากเพื่อนๆเปิดใช้งานระบบ เอ ไอ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ drop จะลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆครับ คือ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับจะน้อยลง ส่วนไอเทมที่ drop จาก monster ก็จะได้เพียงขยะถุงแดงและตำราเท่านั้น ส่วนไอเทมสวมใส่อัญมณี คริสตัล ruby diamond รวมถึงการ์ด จะไม่ drop เลย เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ไอเทมคูณ drop ช่วย เพื่อที่ในระหว่างที่เพื่อนๆใช้ระบบ เอ ไอ ช่วยเล่น ไอเทมทุกอย่างจึงจะ drop ตามปกติ ถ้าพูดถึงการ์ดครับ เซิร์ฟเวอร์นี้มีระบบการ์ดด้วยนะครับ monster แต่ละตัวครับจะ drop การ์ด ซึ่งการ์ดแต่ละใบก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไป นำไปยัดใส่อาวุธหรืออุปกรณ์สวมใส่ ก็จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ระบบใบกระท่อมเพื่อสุขภาพ ครั้งแรกที่ผมได้ยินครับ ก็แปลกใจอยู่พอสมควร ว่าระบบใบกระท่อมนี้จะเป็นยังไง ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ จะเป็นไอเทมที่จัดอยู่ในประเภทของ potion เมื่อใช้จะสามารถวิ่งเร็วขึ้น หนึ่งร้อยถึงสามร้อย หน่วย ค่าความเร็วก็จะขึ้นอยู่กับชนิดใบกระท่อมที่เราใช้ด้วยนะครับ จุดเด่นของเซิร์ฟเวอร์นี้อีกอย่างคือระบบช่วงเวลา ภายในตัวเกมครับจะมีระบบกลางวันกลางคืน เช่นหากเพื่อนๆตี monster ในเวลากลางวัน monster ตีเราหนึ่งร้อย เราตี monster หนึ่งร้อย เมื่อถึงช่วงเวลากลางคืน monster จะได้รับ buff โจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พลังป้องกันจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบนี้ก็ถือเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของเซิร์ฟเวอร์ครับผม ระบบวาร์ปด่วนในแผนที่ ถ้าพูดถึง patch อี พี หนึ่งจุดศูนย์ แล้วแล้วก็ การจะวาร์ปไปยังแผนที่ต่างๆ เพื่อนๆต้องพิมพ์ forward slash ตามด้วยชื่อแผนที่ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เพียงแค่เพื่อนๆกดที่แผนที่ขึ้นมา แล้วคลิกที่แผนที่ที่เพื่อนๆต้องการจะวาร์ป เพื่อนๆก็จะสามารถวาร์ปไปได้ในทันที แต่เพื่อนๆต้องมีเลเวล มียศ มีเงินซีเกล ให้ตรงตามเงื่อนไขด้วยนะครับ ระบบ Party Pass ระบบนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆมีสมาชิกในปาร์ตี้ครบ หก คน ทุกคนในปาร์ตี้ก็จะได้รับ buff drop เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หากเพื่อนๆจะเล่นเกมนี้เซิร์ฟเวอร์นี้ต้องหาเพื่อนร่วมแก๊งเพิ่มอีก สอง คนนะครับ เปิดคนละ สอง จอ แล้วมาปาร์ตี้ด้วยกัน เท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถได้รับ buff drop เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม คอมหนึ่งเครื่องสามารถเปิดได้ สอง จอเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมหามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เก้า เดือนก่อนที่ผมเริ่ม live stream เกม SealOnline ไลฟ์แรกของผมนั้นไม่มีคนดูเลย ยอดวิวที่ทุกคนเห็นก็จะมาจากตัวผมเองทั้งนั้น หากเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้แล้ว รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และในวันที่ Duran Seal เปิดจริง ผมก็จะ live stream ผ่าน สอง ช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ YouTube หากเพื่อนๆไม่มีปาร์ตี้หรือว่าปาร์ตี้ไม่ครบ มาปาร์ตี้ด้วยกันได้นะครับ เซตบอทไว้แล้วเข้ามาพูดคุยกันครับผม ไว้เจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมหลิว อาร์ จี ที ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ